สวัสดีค่ะ วิไลช่างไม้ เป็นที่ปรึกษาของบริษัทลีน่าแวร์เกี่ยวกับด้านโภชนาการและสุขภาพนะคะ บริษัทลีน่าแวร์เปิดมาที่อเมริกาที่แปดสิบ ปี ประเทศไทย ห้าสิบ ปี อยู่ศรีนครินทร์ สี่สิบห้า วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ ตัวแรกคือ เตา induction รุ่น ไอ ซี สี่ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ น้ำหนักเบา หน้าเตาทำจากเซรามิกแก้วไม่ร้อนนะคะทำอาหารในครัวได้ทำให้ครัวของเราไม่ร้อนอาหารสุกเสมอกัน เขาจะมีปุ่มระดับ on off นี่ก็คือปุ่มปิดนะคะอ่ามี timer timer ก็คือตั้งเวลาเบอร์ warm เมื่ออาหารเราสุกแล้วเราเบอร์ warm ได้ แล้วก็มี level level ก็คือปรับระดับความร้อน อันนี้เป็นปุ่มบวกลบสำหรับปรับระดับความร้อนขึ้นลงแล้วแต่ความต้องการของเราเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ลอนโด บรรจุ สี่จุดห้า ลิตรนะคะ ความกว้างเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า เซน ความลึกจะอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรนะคะ ข้างๆเขาจะเป็นทรงตรง ความร้อนที่จะกระจายความร้อนจากล่างสู่บน เป็นโครงสร้างนูทีเพกห้าชั้น ชั้นนอกชั้นในจะเป็นสแตนเลส ชั้นในจะเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ ชั้นนอกจะเป็นสแตนเลส สี่สามศูนย์ ซึ่งดูดติดแม่เหล็กได้ ชั้นกลางจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ กระจายความร้อนได้นานและเร็ว ใช้ทำอะไรได้บ้าง อบทอดปิ้งเผาต้มตุ๋นนึ่งย่าง หรือเราจะใช้การปรุงอาหารโดยใช้น้ำแต่น้อย หรือเรียกว่า waterless cooking นะคะ อันนี้เป็นพระเอกของครัวนะคะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์ อันนี้ค่ะ ลอนโดมานะคะ เรียกว่าลีน่าซิกเนเจอร์ค่ะ ลีน่าซิกเนเจอร์นี้ความจุของเขาจะอยู่ที่ สามจุดห้า ลิตรนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตร ลึกประมาณ เก้า เซนติเมตรนะคะ และภาชนะเขาจะเงางาม ข้างในนี้ไม่มีรอยต่อของหมุดเลยนะคะ ใช้ทำอบทอดปิ้งเผาได้เหมือนภาชนะอื่นเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเป็นนางเอกของครัวเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใบนี้ ลีน่าวันนี้นะคะ น้องเล็กสำหรับวันนี้เรียกว่าคลาสสิก ขนาด ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ความกว้างของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซน ความลึกจะ หกจุดห้า เซนติเมตร ใช้ อบทอดปิ้งเผาต้มตุ๋นนึ่งย่าง เหมือนกันทุกใบ โครงสร้างเหมือนกันทุกใบนะคะ ที่วันนี้ present มา ความจุ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับทำอาหารแบบจานเดียว เช่นข้าวผัดหรือว่าผัดกะเพรา อันนี้ก็ทำได้สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะใช้ใบนี้ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ทำทะเลทอด นะคะ วันนี้จะเดี๋ยวจะทำทะเลทอดให้ชมนะคะ กันค่ะ เรามาเริ่มทำหอยทอดทะเลกันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีแป้งสำเร็จแล้ว กุ้งหอยปลาหมึกไข่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ไปในแป้งนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีถั่วงอก ตั้งกระทะ ผสมแป้ง ใส่หอยหมึกกุ้งที่เราผสมแล้วต้นหอมผักชี ใส่น้ำมันลงไปกระทะร้อนเสร็จแล้วเราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปใส่ไข่สองใบ รอให้เหลืองเรากลับด้านได้เลย หอยทอดอันนี้เป็นแป้งกรอบ เสร็จแล้วใส่ถั่วงอก หอมผักชีโรยเสร็จแล้วค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ผสมซอสพริก